1 ปี สมาชิกของเพื่อนช่วยเพื่อน ก็จะหมดภาระหนี้
เราจะ พาสมาชิกปลดหนี้นะคะ
ผลผลิตอื่นเนี่ยมันยังไม่มีตลาดชัดเจน มันสิผ่านพ่อค้าคนกลางเขาจะบ่เอา เขาต้องการคุยกับคนที่เป็นผู้รับซื้อโดยตรง
พี่น้องครับ แนวคิดเป็นว่าดีคักแท้
คู่เฮาก็สิได้เบิดหนี้เบิดสินบัดนี้ล่ะเนาะปู่เนาะ
แม่น ถูกต้องสหกรณ์เครือข่ายวิสาหกิจชุมชนผึ้งหลวงเกษตรไทยตลาดโลกของเฮาเนี่ย ที่จุดประสงค์หลักเนี่ยต้องการปลดหนี้แบบถาวรและยั่งยืน เราต้องการให้ข้าราชการของเฮาเนี่ยข้าราชการครูเฮาเนี่ย แล้วก็ประชาชนเกษตรกร ได้ปลดหนี้แบบยั่งยืนถาวร
คณะกรรมการสหกรณ์เพื่อนช่วยเพื่อนอุบลราชธานีจำกัด
ถ้าเขาเอาเฮียงกันไว้เงินทองลูก
ก็จะทำ พิธีถ่ายครับขอแสดงความยินดีด้วยครับขอเสียงปรบมือครับ
ไหม ครับครับสุดยอดครับปรบมือเป็นเกียรติด้วยครับ
มากันติดจับมือกัน
ขอกราบเรียนท่าน ประธานและคณะกรรมการนะครับของ วิสาหกิจ ผึ้งหลวง สมุนไพรไทยไปตลาดโลกนะครับ แล้วก็ คณะ สหกรณ์เพื่อนช่วยเพื่อน ของเราทุกท่านนะครับ วันนี้เป็นวันที่เราเป็น มาเปิด สำนักงานใหม่ของสหกรณ์เพื่อนช่วยเพื่อนอุบลราชธานี
มีการสร้าง งาน
ในโอกาสต่อไปเราจะได้ร่วมกันนะครับ สร้างงานสร้างรายได้ให้เกิด ผลผลิตได้เกิดรายได้ต่อ สมาชิกเราให้ได้มากที่สุดนะครับขอกราบขอบพระคุณทางคุณปู่นะครับ ทางผึ้งหลวง เกษตรกรไทยไปตลาดโลกนะครับ ของเราไว้ก็ต้องขอเสียงปรบมือให้เป็นการขอบพระคุณท่านอีกครั้งหนึ่งครับ
โครงการเพื่อนช่วยเพื่อนอุบลราชธานี จำกัดก็ ตั้งมาครบ1 ปีครับ อยู่ในระหว่างกำลังจะดำเนินการประชุม วิสามัญประชุมใหญ่สามัญ ในวันที่ เรากำหนดไว้วันที่ 28 เดือนนี้ครับ ตุลาคมนะครับ ก็เลื่อนไป ข้างหน้าอีก และก็ให้ปันผลเฉลี่ยคืนแก่สมาชิกแล้ว เราก็จะมีการ เลือกตั้ง คณะกรรมการ ซ่อมนะครับ เพิ่มให้ครบจำนวน3คนที่สมาชิกลาออก
นะคะเหตุผลแรกก็คือ ด้วยความสนิทเป็นเครือญาติกันกับเจ้าของสถานที่แห่งนี้นะคะคุณปู่สุขรัตนะนะคะก็ เชิญเรานะคะเชิญทั้งคณะกรรมการนะคะมาอยู่นะคะย้ายสำนักงานมาอยู่นะคะ และค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นคุณปู่ก็ไม่คิดนะคะก็ถือว่าเป็นการประหยัดของสำนักงานนะคะอันดับต่อไปก็คือ เพื่อความสะดวกนะคะส่วนมากสมาชิกของเราจะเป็นพี่น้องทางอำเภอเมือง นะคะและก็โซนทางนี้นะคะเราดูพื้นที่แล้วเราก็จะอำนวยความสะดวกในการติดต่องานในการเดินทางมานะคะเรามาอยู่ตรงนี้แล้ว จะสร้างประโยชน์หรืออนาคตอย่างไรกับสหกรณ์นะคะมีแน่นอนค่ะเพราะว่าใน MOU เราจะพัฒนางานนะคะโดยเราจะเน้นที่สมาชิกเราจะร่วมสร้างรายได้สร้างอาชีพเพื่อปลดหนี้ให้กับสมาชิกของเรานะคะเมื่อปลดหนี้แล้วนะคะเราก็จะพาสร้างรายได้ที่ยั่งยืนที่ใครไม่มีบ้านอยู่ที่อยู่อาศัยเราก็จะมีหมู่บ้านให้นะคะโดยการผ่อนชำระที่ ราคาถูกกว่าที่อื่นนะคะเราจะ พาสมาชิกปลดหนี้นะคะโดยที่ทางสหกรณ์จะดำเนินธุรกิจเองนะคะจะทำธุรกิจแล้วก็เกิดผลกำไร แล้วก็เอาผลกำไรตัวนั้นมาช่วยสมาชิกนะคะแล้วก็ตอนนี้ทำอะไรบ้างนะคะ ในแผนของคณะกรรมการที่จะ หาเงินหรือทำธุรกิจเพื่อสร้างกำไรมาช่วยสมาชิกก็คือการค้าสินค้าทางการเกษตรหรือตอนนี้เราก็มุ่งไปที่ เราก็ คิดจะทำค้ามันสำปะหลังแห้งนะคะหรือว่ามันเส้นนะคะ
ปู่ในนามของตัวแทนเครือข่ายวิสาหกิจชุมชนผึ้งหลวงเกษตรไทยไปตลาดโลก ก็มีความ ปลื้มปิติและยินดีที่ลูกหลานได้มาอยู่ในครอบครัวเดียวกัน แล้วก็ยินดีต้อนรับด้วยไมตรีจิต อันดียิ่ง และก็ มีจุดมุ่งหมายมุ่งมั่นอุดมการณ์ว่าอยากจะช่วยกลุ่มข้าราชการครูที่มีภาระหนี้สินอยู่ ซึ่งมีแต่กู้โดยที่ไม่มีช่องทางรายได้นอกจากเงินบำนาญและก็เงินเดือน ช่องทางของเครือข่ายวิสาหกิจชุมชนผึ้งหลวงเกษตรไทยไปตลาดโลกที่วางระบบไว้ ที่อยากจะมาช่วยปลดหนี้ภาระหนี้ของเกษตรกรของสมาชิกทั้งหมด ก็คือเราจะทำจัดสรรเป็นสวนเกษตร โดยที่ว่าสมาชิกก็ให้ผ่อนชำระอย่างต่ำก็ใช้คำว่าผ่อนชำระงวดแรกอยู่ที่ 2,000 บาท และก็รักษาสิทธิ์ไปทุกเดือนจนกว่าผลผลิตจะออก ซึ่งตอนนี้สิ่งที่วางไว้ให้สำหรับสมาชิกของสหกรณ์เพื่อนช่วยเพื่อน ก็จะเป็นในส่วนของตะไคร้ตัดใบขาย ซึ่งมีอายุอยู่ เดือนที่ 4 นี้ตัดใบได้ และหลังจากนั้นก็เดือนหนึ่ง2 ครั้ง รายได้โดยเฉลี่ยก็ประมาณ 42,000 บาทต่อไร่ แล้วก็อีกอันหนึ่งที่จะปลูกซึ่งเป็นพืชเศรษฐกิจตัวใหม่ที่กำลังกระแสมาแรง ก็คือกระท่อมตัดใบกระท่อม ซึ่งกระท่อมนี้เราจะใช้สายพันธุ์ที่เสียบยอด จะใช้เวลาอยู่ที่ตั้งแต่เริ่มปลูกอยู่ที่ 6 เดือน ซึ่งมันก็จะมีรายได้เข้ามาตั้งแต่เริ่ม เดือนที่ 4 ก็คือตะไคร้ตัดใบ แล้วก็พอเดือนที่ 5 ที่ 6 ก็จะเริ่มเก็บกระท่อม ได้แล้ว ซึ่งเราจะมีประกันราคาและก็รับซื้อผลผลิตคืนทั้งหมดโดยเครือข่ายวิสาหกิจชุมชนผึ้งหลวงเกษตรไทยไปตลาดโลก จะเป็นผู้รับซื้อเอง รายได้โดยเฉลี่ยก็โดยเฉลี่ยประมาณ ต่อไร่ก็ 150,000 บาท ของต่อไร่ ก็จะ จัดให้ได้ครอบครัวหนึ่งได้ประมาณคนละ2 ไร่ต่อครอบครัว ตรงนี้ เราจะให้ผ่อนชำระโดย ครั้งแรกที่ผลผลิตยังไม่ออกก็คือให้ผ่อนชำระเดือนละ 2,000 บาท หลังจากที่ผลผลิตออกแล้วก็คือจะหักอยู่ที่ 70% ของราคาผลผลิตที่ออก อีก 30% ก็คือให้เกษตรกรให้สมาชิกได้เก็บไว้ใช้ ก็ความมุ่งหวังตั้งใจก็คิดว่าไม่เกิน1 ปี สมาชิกของเพื่อนช่วยเพื่อน ก็จะหมดภาระหนี้ ซึ่งตะไคร้ตัดใบปลูกได้ครั้งหนึ่งก็ตัดอยู่ได้3 ปี ส่วนกระท่อมปลูกครั้งหนึ่งก็อยู่ได้หลายสิบปี ก็ถือว่าเป็นรายได้ที่ยั่งยืน และเป็นการแก้ปัญหาที่ยั่งยืนที่สุด โดยที่ว่าสมาชิกทั้งหมดที่ผ่อนชำระไม่มีดอกเบี้ย แต่จะรวมอยู่ในค่าที่ดินทั้งหมด การปลูกดูแลทาง ผึ้งหลวง แล้วก็บริษัทผู้รับซื้อจะเป็นผู้เข้ามาช่วยปลูกและดูแลให้ ก็ นโยบายของผึ้งหลวงก็มีอุดมการณ์ว่าต้องการแก้ไขปัญหาหนี้สินแบบยั่งยืน ไม่ต้องการให้ใช้ ไม่ให้มีดอกเบี้ย แต่ทุกอย่างก็คือขอให้ทุกคนมีความมุ่งมั่นตั้งใจ ที่จะทำงานร่วมกับเครือข่ายวิสาหกิจชุมชนผึ้งหลวงเกษตรไทยพัฒนาโลก
มีความยินดียิ่งค่ะ
ขอบคุณมาก
ที่ทาง สหกรณ์เพื่อนช่วยเพื่อนได้มาร่วมเดินทางกับเครือข่ายวิสาหกิจผึ้งหลวงนะคะ ซึ่งรายละเอียดทั้งหมดทางประธานที่ปรึกษาคือปู่ที่ลูกๆเรียกนะคะ ให้ได้ให้รายละเอียดไปหมดแล้ว ซึ่งในนามประธานเองก็ มีความยินดียิ่งแล้วก็จะร่วมเดินทางเส้นนี้แล้วก็จะพาสมาชิกทุกท่าน ได้อยู่ดีกินดี ปลดหนี้ปลดสินค่ะขอบคุณค่ะ
นับแต่วันนี้เป็นต้นไปเป็นวันที่พวกเราจะได้มีกิจกรรมร่วมกันในการปลดหนี้ปลดสิน นะครับ เพื่อให้เรามีอยู่มีกินมีใช้นะครับ มีสุขภาพที่ดีมีกำลังใจนะครับ วันนี้เราเจอคนใจบุญนะครับ ให้เรา ได้มี อาคารสำนักงานหลังใหม่ สถานที่กว้างขวางเหมาะที่จะ รับใช้พี่น้องสมาชิก พวกผมและในนามคณะกรรมการทุกคนจะตั้งใจปฏิบัติหน้าที่ให้ดีที่สุด เพื่อให้เกิดความเจริญและยั่งยืนต่อไป
ภูมิใจที่สหกรณ์เพื่อนช่วยเพื่อนอุบลราชธานีจำกัด พร้อมทั้งคณะกรรมการทุกท่านทั้งสองฝ่าย ที่ได้มา ร่วมทำ MOU ข้อตกลงร่วมกัน เพื่อที่จะสร้างสรรค์พัฒนาอนาคตของ สหกรณ์และก็โครงการผึ้งหลวงให้เป็นไป ด้วยความก้าวหน้าต่อๆไปในอนาคตครับขอบคุณทุกท่านครับด้วยความ
ฝันของพวกเราท่านจะสำเร็จขึ้นอยู่กับการสร้างปฏิสัมพันธ์ หรือความมีมนุษยสัมพันธ์ด้วยดีต่อกัน เพราะว่าความสัมพันธ์นั้นสร้างได้ไม่ยากนักถ้ารู้จักการให้ย่อมได้ผล ให้ความรักให้อภัยให้เกียรติคนไม่ยกตนข่มใครเพราะไม่ดี เริ่มจากความจริงใจให้กันก่อน ผลสะท้อนจะต้องดีทวีผล เอาใจเขามาใส่ใจของตนบังเกิดผลพบมิตรสนิทใจ และงานนั้นจะต้องสำเร็จอย่างแน่นอนครับผมร่ำรวยไปด้วยกันครับครับขอบคุณ
เรามีแต่กู้เราไม่มีคำว่า ต่อยอดอะไรครับต่อยอดในเรื่องการสร้าง รายได้ให้กับตนเองและครอบครัวมันก็เลยเกิดวงจรเขาเรียกว่าวงจรอุบาทสหกรณ์เพื่อนช่วยเพื่อนเมื่อ ร่วมคิดร่วมทำกันแล้วเห็นว่า เราและ วิสาหกิจชุมชนผึ้งหลวงจะร่วมมือจับมือกันไปด้วยกันรับรองว่าเราหมดหนี้แน่นอนครับ
ประเด็นหลักของเราก็คือทำอย่างไร ที่มีงบประมาณลงมาแล้วเราจะสนับสนุนและส่งเสริมพี่น้องเกษตรกรของเราเพื่อที่จะกระจาย รายได้หรือว่าปลูกพืช โดยการเราจะยึดเอาในการส่งเสริมในการปลูกสนับสนุนนะครับซึ่งอย่างที่ ประธานของเราพูดไปก็คือสนับสนุนส่งเสริมอันแรกก็คือการปลูกตะไคร้แต่เราจะต้องส่งนะครับหน่วยส่งเสริมอาชีพของเราไปตรวจรับรองพื้นที่ซะก่อนว่าโซนนิ่งตัวไหนที่เหมาะสมที่จะปลูกพืชอะไรชนิดอะไรที่เราตั้งเอาไว้ก็คือ1ตะไคร้ตัดใบ2กระท่อมนะครับอย่างที่3ก็คือสินค้าแปรรูปที่เราจะขับเคลื่อนในอนาคตนะครับอันนี้คือประเด็นหลักนะครับส่วนประเด็นรองก็คือทำอย่างไรพี่น้องเกษตรกรเมื่อปลูกแล้วเขาจึงจะมีในการสร้างพลังอำนาจในการต่อรองกับพ่อค้าคนกลางซึ่งตรงนี้ก็คือว่า ในการเครือข่ายวิสาหกิจชุมชนผึ้งหลวงเราจะเป็นตัวหลักที่จะรับซื้อสินค้าจากพี่น้องเกษตรกรของเรา ส่วนประเด็นเสริมก็คือว่าในช่วงที่เรารอผลผลิตในการที่จำหน่ายออกไปสู่ตลาดโลก หรือในตลาดชุมชน หรือที่เรียกว่าตลาดบนตลาดล่างนะครับ ในช่วงที่รอเราก็จะนำสินค้าของวิสาหกิจชุมชนที่มีอยู่แล้ว บางท่านก็อาจจะมี วิสาหกิจชุมชนที่แปรรูปก็คือเป็นสินค้าระดับโอท็อปหรือเป็นสินค้าที่ทั่วไปของชุมชนที่จัดทำขึ้นมา เราจะมารวบรวมสินค้าเหล่านั้นทันทีครับ เพื่อมากระจายขาย โดยส่งขายที่ไหนครับ เราจะ concern ติดต่อกับหน่วยงาน ไม่ว่าจะเป็นพช พอช หรือเกษตรจังหวัด หน่วยส่งเสริมเกษตรจังหวัด หรือพาณิชย์จังหวัดนะครับ เราจะติดต่อว่า เครือข่ายวิสาหกิจชุมชนผึ้งหลวง เรามีวิสาหกิจชุมชนมีสินค้า ที่มีมาตรฐานได้รับอย.มช.พวกเหล่านี้นะครับ เพื่อที่จะส่งทีมงานของเราไปขายต่างๆ ในจุดต่างๆที่กล่าวมา มันก็จะสร้างรายได้สร้างอาชีพในการเกิดขึ้นในเบื้องต้นที่เรารอสินค้าหลักของเรา อันนี้แหละคือประเด็นที่สำคัญที่สุดครับ ก็คือเข้ามาเสร็จแล้วพี่น้องเรา ต้องมีรายได้ ต้องมีเงินนะครับ เพื่อที่จะจุนเจือก่อนที่สินค้าหลักจะออกมาพัฒนาสินค้า ที่มีระดับตั้งแต่ตลาดบนตลาดล่าง แล้วก็สู่สากลสู่แพลตฟอร์มต่างๆนะครับ แล้วก็ทั้งออนไลน์ออฟไลน์ เพื่อที่จะขับเคลื่อนเดินไปด้วยกัน ฉะนั้นก็หวังว่าเราจะใช้คำว่า together as one ครับ รวมกันเป็นหนึ่งครับ
ขอเรียนเชิญทุกท่านมาร่วมกันสร้างความสำเร็จไปด้วยกันนะครับ ขอบคุณภาพยนตร์ที่สร้างขึ้นเพื่อชี้นำแนวทางการพัฒนาคุณภาพการศึกษาไทย